มาทำข้าวต้มมัดแบบโบราณกันค่ะทุกคน โบราณจริงๆ ห่อใหญ่มากค่ะ คุณยายเขาเคย ตอนสมัยเราเป็นเด็กๆ มีน้องหลายคน แต่ละคนก็กำลังกินกำลังนอน ก็เลยทำห่อใหญ่ๆ หยิบไปห่อหนึ่งนี่ก็ได้มื้อหนึ่งเลย ที่ว่าโบราณก็คือคนส่วนใหญ่สมัยนี้เขาทำข้าวต้มมัดกัน เขาจะใช้เหมือนข้าวเหนียวมูน มูนข้าวเหนียวก่อนแล้วถึงจะเอามาห่อ แต่ของเราไม่นะคะ ใช้น้ำกะทิใส่ลงไปในกระทะ แล้วก็เอาไปตั้งให้ร้อน แล้วก็ใส่ข้าวสารที่เราล้างเอาไว้แล้วนั่นแหละค่ะ ใส่ลงไปกวน สมัยก่อนเขาจะเรียกว่าขนมกวน ข้าวต้มกวน อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ห่อกัน แล้วก็ตอนที่เราเด็กๆ นะ ก็ชอบ นี่แหละ เอาช้อนมาตักกินตรงนี้แหละ ยังไม่ทันได้นึ่งเลย เราก็ตักชิมกันแล้วค่ะ เรากับน้องๆ ชิมรสชาติได้ เกลือนิดนึง น้ำตาลนิดนึง ก็ไม่ต้องหวานมาก แต่ว่ากะทินี่มันมากอยู่แล้ว ก็เลยนะคะ เอามาห่อเลยค่ะ ที่อื่นเขาจะห่อใส่ถั่วดำ แต่ของเรา เราชอบเป็นข้าวต้มใส่ถั่วลิสง เพราะว่าที่บ้านเรากินแบบนี้ ก็เลยชอบแบบนี้เลยค่ะ ก็อย่างที่เราเคยพูดนะ ชอบกินแบบไหนก็ทำกินแบบนั้น ไม่ต้องไปเสแสร้งทำตามคนอื่น ทำตามสไตล์ของเรา เพราะเราทำกินเอง แค่เราเอามาให้ดูเฉยๆ คนอื่นเขาไม่ชอบ เขาก็ไปดัดแปลงเอา นี่ค่ะ คือข้าวต้มมัดของเรา
ซึ่งทำตามแบบของแม่ ซึ่งเราก็แปลกใจแม่เรานะ คือสมัยก่อนเนี้ยก็ไม่มียูทงยูทูบ ไม่มีทีวีให้ดู แต่แม่ก็ทำเป็นตั้งหลายอย่างขนม เราไม่รู้เหมือนกันว่าแม่เราไปได้มาจากไหน แต่ที่แน่ๆ ก็คือแม่เป็นคนไม่งอมืองอเท้า
ที่ภาษาเหนือเขาพูดว่า เป็นคนหมั่นตี๋นหมั่นมือ
เวลาไปช่วยงานบ้าน ขึ้นบ้านใหม่ งานศพ งานแต่งอะไร แม่จะไปช่วยเขา เราคิดว่าน่าจะเป็นการครูพักลักจำอะไรอย่างนี้ คนอื่นเขาทำเป็นมา แม่ก็ทำมาเป็นต่ออะไร คิดว่านะ เนี่ย แล้วแม่ก็เอามาทำให้เรากิน มีหลายอย่างด้วยนะที่แม่ทำแล้วอร่อย ไม่ใช่ว่าทำเป็นอย่างเดียว ทำเป็นและอร่อยด้วย ขนม แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เมื่อก่อนนี้สมัยตอนที่เราเด็กๆ เวลามีหนังขายยา มีงานโรงเรียน มีงานวัด แม่ก็จะชอบทำขนมไปขาย แล้วเราก็ไปนั่งขายกับแม่ด้วย
ระหว่างที่เราห่อใกล้เสร็จแล้ว เราก็ไปจุดไฟตั้งหม้อนึ่งเตรียมไว้แล้วค่ะ พอน้ำร้อนน้ำเดือด เราก็เอาไปนึ่งเลยค่ะ นึ่งแล้วก็รอให้สุก พอสุกแล้วเราก็เอามา
เทออกจากซึ้งเพื่อที่จะได้ระบายความร้อนออก แล้วเขาจะได้เย็นเร็ว จะได้ชิมกันละคราวนี้ ก็มีบางห่อที่เราห่อแล้วมัดไม่ดี มันก็จะแตก ก็จะปริออกมา ก็ไม่เป็นไร เราก็กิน เก็บกินซะ แล้วเราก็จะได้แบ่งใส่ถุงไปให้
น้องๆ หลานๆ เพราะว่ายังไงซะก็กินไม่หมด เพราะทำเยอะ
โดยที่เราลืมหมายว่าอันไหนกล้วย อันไหนกล้วยล้วน อันไหนถั่วล้วน แล้วก็อันไหนที่ผสมอะไรอย่างเงี้ย เวลาแบ่งให้ใครเราก็จะได้จัดสรรได้ถูก
แล้วสรุปก็คือ เอากล้วยไปให้คนอื่นเขาหมด แล้วคนที่บ้านก็เลยอดกินไส้กล้วยเลย ก็จะกินกันแต่ไส้ถั่วนี่แหละค่ะ
ก็โอเคนะคะ ขอบคุณที่ดูกันจนจบ
นี่ค่ะ มากินด้วยกันค่ะ นี่ข้าวต้มมัดของเรา คาโตะมะไส้กล้วย หรือคาโตะมะไส้ถั่ว ภาษาต่างด้าวก็มาซะเฉยงั้นแหละ
พอข้าวต้มเซ็ตตัว และก็เย็นพอที่จะจับได้แล้ว เราก็มาแกะข้าวต้มของเราค่ะ นี่ข้าวต้มของเราก็จะมีความ
หอมมะพร้าวที่ขูดใหม่ๆ แล้วก็มีความมันมากเลย เพราะว่ามะพร้าวเราก็ไม่ได้ซื้อ สอยลงมาจากต้นเลยค่ะ ขูดใส่ให้สะใจไปเลย
ขอบคุณที่ดูกันทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ และขอบคุณเพื่อนใหม่ที่เข้ามาเป็นเพื่อนกัน เพิ่งจะรู้จักกันก็ค่อยๆ ทำความรู้จักกันไปเรื่อยๆ นะคะ
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันบ้างล่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ ต่อไป